Breaking Now 17 นาฬิกากับพิมพนิษฐ์ค่ะ นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรี ดูแลคดีกระทรวงการคลัง ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรคดีโครงการรับจำนำข้าว พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.กล่าวว่ามอบหมายให้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีไปพิจารณาเรื่องที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ส่งเรื่องให้กระทรวงการคลังฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งไม่ต่ำกว่า6 แสนล้านบาทกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในโครงการรับจำนำข้าวเพื่อดูว่าเกี่ยวข้องกับรัฐบาลตรงไหนอย่างไรและคณะรัฐมนตรีจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไป เรื่องนี้ปปช.สอบสวนมาก่อนจะเข้ามาเป็นรัฐบาลและมองว่าถ้านางสาวยิ่งลักษณ์หลบหนีก็ไม่เกิดประโยชน์และจะไม่มีความสุข สหรัฐจ่ายค่าชดเชยกรณีทำปะการังในฟิลิปปินส์เสียหายค่ะ กระทรวงกิจการต่างประเทศฟิลิปปินส์แถลงว่าสหรัฐได้จ่ายเงิน 1.97 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 62 ล้านบาทให้กับรัฐบาลเมื่อเดือนที่แล้วเพื่อเป็นค่าชดเชยหลังจากที่เมื่อ 2 ปีก่อนเรือกวาดทุ่นระเบิด USS Guardian ของกองทัพสหรัฐเข้าไปปฏิบัติภารกิจในอุทยานธรรมชาติปะการังตุปปาทาฮาที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจนทำให้แนวปะการังได้รับความเสียหายกินพื้นที่กว่า 2,000 ตารางเมตรสำหรับเงินที่ได้จากสหรัฐก้อนนี้รัฐบาลฟิลิปปินส์จะนำไปฟื้นฟูและคุ้มครองแนวปะการังรวมทั้งเพิ่มมาตรการสอดส่องในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีก ช่วงต่อไปพบกับตรงประเด็นข่าวค่ำค่ะ